เราคิดว่าที่เราใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้ มันถูกต้องแล้วเหรอ ถ้าวันหนึ่งสิ่งแวดล้อมดีๆรอบตัวเราหายไป คุณคิดว่าใครควรรับผิดชอบ ปัจจุบันประเทศไทยมีขยะประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ตันต่อวัน หรือประมาณ สิบห้า ล้านตันต่อปี สิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะเป็นขยะที่นำมารีไซเคิลได้ แต่นำกลับมาใช้เพียงแค่หนึ่งในสี่เท่านั้น จึงเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนควรช่วยกันแก้ไข เนื่องจากส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นวงกว้าง
ทำไมเราไม่เผาขยะ
ถุงพลาสติกหนึ่งชิ้นใช้เวลาย่อยสลาย สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปี คนส่วนมากจึงใช้วิธีการเผาเพื่อกำจัดขยะ แต่การเผาทำให้เกิดมลพิษ มลภาวะในอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และภาวะเรือนกระจก ถ้าทุกคนหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเพียงสัปดาห์ละหนึ่งวัน จะทำให้ช่วยลดการใช้ถุงพลาสติก หนึ่งร้อย ล้านชิ้นต่อปี และส่งผลดีต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้อีกด้วย
ทำไมเราต้องแยกขยะ
การคัดแยกขยะจะทำให้ง่ายต่อการนำไปรีไซเคิล การรีไซเคิลเป็นการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาแปรรูปเพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ โดยผ่านกระบวนการแปรสภาพ สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกคนมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อลดปริมาณขยะและมลพิษทางอากาศ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของพวกเรา เราหวังว่าทุกคนจะตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดจากสิ่งที่เราใช้แทบทุกวันอย่างถุงพลาสติก ภาพที่เรานำมาเสนอเป็นเพียงส่วนหนึ่งของถุงขยะพลาสติกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้น และเป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลกระทบที่เกิดจากถุงพลาสติก ยังมีถุงพลาสติกมหาศาลบนโลก และผลกระทบที่จะตามมามากมาย ทั้งนี้พวกเราทีม ที พี อาร์ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์สนับสนุนให้ทุกคนหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเพื่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีจะอยู่กับเราตลอดไป
เฮโมวิตโกยา